เอกาโกลบอลก็ทำเขาเรียกว่าบรรจุภัณฑ์สำหรับอุตสาหกรรมอาหารนะครับเป็นหลักอาหารในที่นี้ก็จะมีทั้งอาหารคนแล้วก็อาหารน้องหมาน้องแมวนะครับเป็นสองส่วนแต่ก็ทำอุตสาหกรรมอาหารเป็นหลักเราเรียก packaging ของเราว่า longevity packaging นะฮะในอุตสาหกรรมเขาก็เรียกว่า barrier packaging เป็นอุตสาหกรรมที่ทำ packaging มาแต่ว่ามีลักษณะพิเศษก็เรียกว่ากันพวกอากาศกันพวกน้ำได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะฮะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าช่วยยืดอายุการจัดเก็บอาหารให้มันยาวนานขึ้นครับก็จริงๆบริษัทเราเป็นบริษัทนวัตกรรมก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเป็นหลักเราเรียกว่าเราทำ total solution ให้กับลูกค้าก็หมายถึงว่าถ้าเกิดลูกค้ามีโจทย์มาว่าอยากจะได้ packaging รูปแบบนี้ shelf life ลักษณะแบบนี้เราก็สามารถดีไซน์ออกแบบแล้วก็ทำเขาเรียกสูตรผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับลูกค้าที่ลูกค้าต้องการดีไซน์ทั้งแบบแล้วดีไซน์ทั้งเขาเรียกอายุการจัดเก็บด้วยอย่างเช่นลูกค้าต้องการที่จะยืดอายุการจัดเก็บเขามี ในใจว่าอยากจะต้องการเพิ่มอายุการจัดเก็บอย่างเช่นจากสามวันมาเป็นสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีหน้าที่ไม่ไม่ใช่แค่ออกแบบรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์อย่างเดียวต้องออกแบบเขาเรียกว่าให้เหมาะสมกับลูกค้าด้วยอย่างเช่นลูกค้าต้องการสองปีเก็บได้สองปีเก็บได้สามเดือนเราก็ต้องดีไซน์ packaging ในสูตรของ packaging ให้เหมาะสมกับลูกค้านั้นๆ pain point ของผู้ผลิตอาหารโดยทั่วไปแล้วส่วนหนึ่งก็มาจากอายุการจัดเก็บเนี่ยแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการที่จะได้ packaging ที่จะไปเข้า Modern Trade หรือว่าจะเป็นขายโดยตรงก็ตามนะฮะก็ต้องมีอายุการจัดเก็บที่ยาวนานพอสมควรไม่งั้นก็ถ้าเกิดอายุการจัดเก็บสั้นเวลาเข้า Modern Trade หรือว่าเวลาจะไปขายให้กับลูกค้ามันก็จะมีอายุการจัดเก็บสั้นมันจะโดน return เร็วขายยังไม่ทันหมดเลยอายุหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยให้กับผู้ประกอบการอาหารสามารถขยายตลาดได้ ก็ผันผวนพอสมควรในช่วงครึ่งปีแรกเพราะว่าความไม่แน่นอนก็มีเกี่ยวกับเรื่องของภาษีทรัมป์เป็นหลักนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแพคเกจจิ้งของเราทำแล้วก็ส่งออกเรียกว่าเป็นส่วนใหญ่เรียกว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ในประเทศก็อยู่แค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดใหญ่ของเราก็ยังเป็นอเมริกาอยู่เหมือนกันก็ช่วงครึ่งปีหลังก็ถือว่า เรียกว่าอนาคตก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ขึ้นสดใสขึ้นเพราะว่าภาษีทรัมป์นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะของเราก็เรียกว่าภาษีเท่าๆกับประเทศเพื่อนบ้านผมคิดว่าไม่น่าจะกระทบมากเกี่ยวกับเรื่องของยอดขายนะครับเพราะว่าการแข่งขันความสามารถในการแข่งขันของประเทศเราก็ก็ไม่ได้แพ้ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ในแถบแถบ Southeast Asia นี้ภาษีทรัมป์เนี่ยโดนไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าทุกฝ่ายอะอย่างที่ผมว่าผู้ผลิต นะฮะผู้ผลิตอย่างเราก็ต้องหาต้นทุนที่มันถูกถูกลงให้กับลูกค้า ลูกค้าเองก็อาจจะต้องยอมที่จะลด margin ลงนะผู้ผลิต แล้วก็ brand owner เหมือนกันก็ต้องยอมยอมลด margin ลงเพื่อให้ราคาเนี่ยที่ไปถึงตลาดอเมริกาไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นมากนะฮะจะได้ไม่เอฟเฟกเกี่ยวกับเรื่องยอดขายเขาที่นู่น เราต้องบอกว่าเราก็เป็นผู้นำทางด้าน packaging ลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าจะมีคู่แข่งที่จะเพิ่มมากขึ้น ผมคิดว่าอาจจะ ไม่ได้น่ากังวลมาก หรืออาจจะไม่มีก็เป็นไปได้ เพราะว่าธุรกิจลักษณะแบบนี้มันต้องการใช้ เรียกว่าความไว้เนื้อเชื่อใจเกี่ยวเรื่องของสินค้าด้วย เพราะว่าสินค้านวัตกรรมลักษณะแบบนี้คือมันเกี่ยวกับเรื่องของ shelf life shelf life ก็หมายถึงอายุการจัดเก็บของสินค้า ถ้าอายุการจัดเก็บของสินค้าเนี่ยมีปัญหา ลูกค้าปลายทางเขาก็จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการที่ลูกค้าปลายทางอย่างเช่น brand owner ต่างๆ ที่เป็น multinational brand เนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยน packaging ผู้ผลิตจากเจ้านี้เป็นเป็นเจ้านี้เขาก็ต้องมั่นใจว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องการจัดเก็บ ถ้าเขามีปัญหาเรื่อง shelf life อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าลูกค้าเนี่ยใช้ packaging เราเป็นอาหารน้องหมาน้องแมว บอกว่ามีอายุการจัดเก็บ สอง ปี โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็น ถ้า เขาซื้อกับเราอยู่ เรามี competitor เจ้าใหม่มา แล้วเขาต้องการใช้ เพราะฉะนั้น entry level ของเขาของเจ้าใหม่ที่จะเข้ามาคือเขาก็ต้องจัดเก็บได้ สอง ปี ถ้าระหว่างทางมีปัญหาเรื่องการจัดเก็บเนี่ยเขาโดน recall ทีหนึ่งมันก็ไม่คุ้ม นะเพราะฉะนั้นการ entry barrier ของธุรกิจนี้มันค่อนข้างที่ที่จะ ไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ ทางบริษัทเอกาเองก็จริงๆ อยู่ในตลาดอินเดียได้ประมาณสัก หก ปีแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งเปิดโรงงานเมื่อปีที่แล้ว ที่ผ่านมาก็จะเป็นแต่sales office อินเดียเนี่ยเป็นตลาดที่เรียกว่าไม่ได้พึ่งพาการส่งออกมากนะฮะ อินเดียเขาโตภายในของเขาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า local consumption เขาเนี่ยโตทุกปีสำหรับ segment เราเองเนี่ยโตทุกปี ปีละ ผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์มาทุกปี อินเดียถือว่าดีมากก็เราก็ถือว่าได้ตลาดอินเดียมาช่วยในช่วงต้นต้นปีเนี่ยช่วง หก เดือนแรกที่ที่ภาษีของอเมริกาเนี่ยยังไม่ชัดเจน ก็มีลูกค้าชะลอการสั่งซื้อไปบ้าง แต่ตลาดโดยโดยที่ตลาดอินเดียของเราเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบเลย แล้วก็โตด้วยโตเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ปีนี้ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออเดอร์จากอินเดียเนี่ยมาช่วย support ในช่วง หก เดือนเดือนแรกฮะก็ถือว่าดีมากฮะตลาดอินเดียถือว่าดีมาก ผมว่าอินเดียเนี่ยมีโอกาสโตที่เขาจะโตของเขานะฮะ เพราะว่าอินเดียเนี่ยเขาติดกับ Middle East และตัวเขาเองเขาก็โตเองด้วย แล้วก็เขาติดกับ Middle East คือติดกับตะวันออกกลางเศรษฐเศรษฐกิจที่ตะวันออกกลางก็ถือว่าดีมาก แต่แน่นอนประชากรอาจจะไม่มากแต่ว่ากำลังซื้อเยอะ เราก็ใช้ที่อินเดียเนี่ยเป็นฐานในการที่ขยายตลาดไปฝั่งตะวันออกกลาง กับยุโรปตะวันออก เพราะเขาสนิทกันฮะเขาสนิทกันดีนะอินเดียกับตะวันออกกลาง และส่วนเมืองไทยเนี่ยผมว่าเมื่อภาษีเขา set up เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นผลลบกับเรื่องการแข่งขันในภูมิภาคนี้ผมคิดว่าตลาดอเมริกาก็ยังเติบโตได้อยู่ อินเดียผมว่าเขายังโตไปได้อีกเยอะนะมันเขาเหมือนจีนเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะผมว่าประชากรก็เยอะเขาเพิ่งเริ่มเอง ถ้าเกิดดูจาก โดยรวมทั่วๆไปนะฮะคืออย่างเช่นดูจากรถยนต์ประชากรรถยนต์เขาที่นู่นเขาก็เพิ่งมีรถยนต์สมัยก่อนมีแต่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ก็มีรถยนต์ก็แต่ว่ามีแต่อีโคคาร์ซเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะเขาก็แสดงว่าเขาเริ่มเริ่มมีกำลังซื้ออยู่บ้างแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตลาดยังโตได้อีกขั้นต่ำอีกห้าปีสิบปีนะพื้นที่ที่เรามีโรงงานอยู่ที่อินเดียนี่สามารถขยายกำลังการผลิตได้ประมาณสักสามเท่าตัวพื้นที่นะฮะรองรับไว้อยู่แล้วครับผมว่าน่าจะประมาณสักถ้าเป็น packaging เป็น number ก็น่าจะประมาณเพราะตอนนี้เราผลิตอยู่ประมาณสัก สองถึงสามร้อย ล้านใบใช่ไหมฮะก็น่าจะเท่าตัวก็จะประมาณผลิตสักประมาณหกร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย หกถึงเจ็ดร้อย ล้านใบครับ ผมว่าก็ชะลอไปหน่อยนะผมดูอะเทรนด์รักโลกใช่มันชะลอไปหน่อยนะ feeling พอรู้เลยจากลูกค้าเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วมีแต่คนสนใจเรื่อง อี เอส จี เรื่อง Circular Economy พอหลังจากภาษี ยู เอส มาเนี่ย ค่อนข้างเงียบหายไปเยอะเลยนะฮะลูกค้าแบบกลายเป็นว่าแบบเออชะลอไปก่อนจะทำแบบรักโลกหรือ อี เอส จี อะไรอย่างเงี้ยดู costing กันเป็นหลัก ช่วงนี้ดูต้นทุนเป็นหลักถ้าเพิ่มต้นทุนอาจจะไม่ launching เกี่ยวกับเรื่องของ product ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของของก็เรียกว่า อี เอส จี หรือ Circular Economy มากนะถ้าเกิดไปกระทบต้นทุนเขานะผมคิดว่าเศรษฐกิจโดยรวมอ่ะผมว่ามันต้องอีกสักพักหนึ่งอีกสักพักหนึ่งฮะถึงจะมากลับมาโฟกัสเรื่องนี้ ผมเห็นก็ในเขาเรียกว่าในข่าวทั่วไปองค์กรใหญ่ๆยังบอกเลยว่าถ้า อี เอส จี แล้วมันมีปัญหาหรือว่าไปกระทบต้นทุนอาจจะชะลอไว้ก่อน จริงๆเราเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับลูกค้าลูกค้าเนี่ยเวลาที่จะทำโปรเจกต์ใหม่เนี่ย ก็ต้องดูเกี่ยวเรื่อง costing เป็นหลักของเขานะ ฮะเท่าที่ผมจับความรู้สึกได้นะฮะ แต่เขาคงยังศึกษาอยู่แต่จะ launching product ใหม่เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกสินค้า green product แล้วมีเอฟเฟกต์กับต้นทุนผมว่าเขาชะลอไปจริงแล้วก็ควรจะทำต่อเนื่อง การทำต่อเนื่องก็หมายถึงว่าการ เน้นเกี่ยวกับเรื่องของการ circular เรียกว่าทำ circular economy ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของขยะเนี่ยก็ควรจะต้องครบ loop เกี่ยวกับเรื่องของ recycle product อย่างเช่นยกตัวอย่างเอาให้ชัดๆก็คือว่าต้องมีการแยกขยะให้ชัดเจนก่อนบ้านเรา เมื่อแยกได้แล้วก็ต้องมีการจัดการรีไซเคิลขยะให้มันเป็นกิจจลักษณะ ถ้าเอาขยะไปรวมกันแล้วก็ไปฝังกลบแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าการจัดการอาจจะลำบาก ถ้าต้องการกำจัดขยะจริงๆโดยเฉพาะอย่างเช่นถ้าพูดถึงเรื่องของกำจัดขยะพลาสติกก็ต้องแยกขยะให้ชัดเจนว่าขยะพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ต้องแยกออกมา แล้วก็ไปรีไซเคิลแล้วเอากลับมานำไปใช้ใหม่ ไม่ใช่เอาไปฝังกลบ ถ้าฝังกลบเนี่ยฝังเท่าไหร่ผมว่าคิดว่าก็คงไม่หมดนะ คิดว่าไม่หมดนะ ต้องเอากลับมาใช้ใหม่ ถ้าเราสามารถจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการทำ circular economy ได้สมบูรณ์แบบ หรือเรียกว่าไม่สมบูรณ์แบบก็เรียกว่าเขาเรียกว่าครอบคลุมพอ พอที่จะสามารถเกิด value ใน product ตัวนี้ได้อะเนี่ยผมคิดว่าผู้ประกอบการในประเทศรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการเห็น ไปในโลกเราเนี่ยนะในระดับ global scale ว่าของเรามีการจัดการแบบนี้ พลาสติกของเราเนี่ยมีการรีไซเคิลเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านี้เท่านี้ มีการจัดเก็บแยกขยะ แล้วก็เอามาทำเป็นพลาสติกชนิดใหม่ แบบเหมือนใหม่ แล้วก็เอามาใช้ในอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเกิดเราสามารถ proven ตรงนี้ได้ มันจะได้ สอง ข้อคือ หนึ่ง ได้ทั้ง image ว่าประเทศเราเนี่ยสามารถจัดการเรื่อง circular economy ได้ดี ไม่มีขยะเหลือทิ้งของพลาสติก สามารถเอากลับมาใช้ได้หมดนะอันดับ สอง ต้นทุนเองของผู้ประกอบการก็จะถูกลง เพราะพลาสติกใหม่กับพลาสติกรีไซเคิลเนี่ยราคาไม่เท่ากันอยู่แล้ว เราใช้พลาสติกจากพลาสติกรีไซเคิลส่วนหนึ่งที่มาใช้ในในการผลิตเราก็จะทำให้ต้นทุนเราลดลง ผมว่าในช่วงนี้ถ้าโดยรวมนะไม่ไม่เกี่ยวกับเอกาผมว่าเอกายังสถานการณ์ก็ยังถือว่าดีอยู่ ปีนี้ยังถือว่าเราก็ยัง projection เติบโตอยู่ในหลักสอง digit อยู่ เหมือนเดิมนะแต่ว่าเศรษฐกิจโดยรวมผมว่าอาจจะดูแล้วอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่า อาจจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยใช้เวลาช่วงนี้ในการพัฒนา นะเกี่ยวกับเรื่องของขีดความสามารถในการผลิตหรือลดต้นทุนของตัวเองผมว่าในวิกฤตมันก็มีโอกาสนะผมคิดว่าแทนที่เราจะไปขยายตลาดอาจจะตลาดไม่ดีขยายตลาดไม่ได้ก็มาดูต้นทุนของเราว่าเราสามารถที่จะทำต้นทุนยังไงให้มันประหยัด investment เกี่ยวเรื่องของ automation ลดการใช้แรงงานนะใช้ automation มากขึ้นนะเพื่อจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน นะกับตลาดโลกที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะสินค้าที่มาจากประเทศจีนเนี่ยถูกมากนะช่วงนี้แล้วเราเองจริงๆพอเราไปดูตลาดจีนจริงๆเรื่องของการผลิตเขาค่อนข้างที่จะล้ำหน้ามากๆล้ำหน้ากว่าบ้านเรามากแทบจะไม่ใช้คนงานแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาผลิตในจำนวนมากไม่ใช้คนงานต้นทุนเขาถูกกว่าเราเราในฐานะที่ แน่นอนอยู่ในอาเซียนแล้วก็มี เอฟ ที เอ กับจีนเราก็ต้องปรับตัวนะไม่งั้นในอนาคตก็จะแข่งขันกับโดยเฉพาะเอาชัดๆแบบนี้นะจีนเนี่ยแข่งขันจะลำบากในฐานะผู้ประกอบการนะฮะผมคิดว่าเราก็คงต้องหาวิธีการในการที่จะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของระบบ automation อย่างที่เขาว่าอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยลดการใช้คนงานให้มันน้อยนะใช้เครื่องจักรให้มันเยอะขึ้นนะเราต้นทุนมันก็จะลดลง นะผมคิดว่าในสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็หา innovation สำหรับ สินค้าที่ที่ผู้ประกอบการผลิตอยู่ว่าจุดแข็งเราคืออะไรแล้วก็เสริมจุดแข็งตรงนั้นแล้วก็หา product ใหม่ๆที่มันมี value หรือว่ามีเขาเรียกว่าสินค้าที่มันมีมูลค่ามากขึ้น นะเขาจะได้ขายแล้วก็จะได้มีแบบเขาเรียก profit margin มากขึ้นผมคิดว่าเราเน้นไปเรื่องของนวัตกรรมลดต้นทุนการผลิตนะฮะ ใช้ automation มาช่วยอันนี้จะทำให้องค์กรเนี่ยอยู่ได้อยู่ต่อไปได้ครับ